เราจะมาลองใช้เครื่องมือ Toposurface เพื่อสร้างโมเดลไซต์แบบที่มี Contour Line ผมได้ Import ไฟล์ AutoCAD เข้ามา 1 ไฟล์ โดยที่มีเส้น Contour Line ตามภาพ ที่มุมมองไซต์ เราไปที่แท็บเครื่องมือ Toposurface ผมคลิกเลือก Toposurface มีชุดเครื่องมือ Edit Surface ขึ้นมา เราใช้วิธีการสร้าง Toposurface แบบ Place Point เราเริ่มกำหนดจุดจากเส้นกรอบนอกก่อน หลังจากนั้นกดถูก มาตรวจสอบโมเดลที่มุมมอง 3D จะเห็นว่ามีโมเดลของไซต์มาแล้วแต่เป็นแผ่นเรียบๆ ทีนี้เราจะเริ่มสร้าง Contour Line กลับไปที่มุมมองไซต์แล้วคลิก Edit Surface กำหนดจุดเพิ่มเติม คลิกถูกเพื่อตรวจสอบโมเดลอีกหนึ่งครั้ง เราจะเห็นว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง กลับไปที่ไซต์ คลิก Edit Surface อีกครั้ง กำหนดค่า Elevation ของ 2 จุดแรกให้เป็น -3,000 ส่วนในแถวถัดมา เราคลิกเลือกจุดทั้งหมดแล้วตั้งค่าให้เป็น -2,000 ในแถวถัดมา เราตั้งค่า elevation ให้เป็น -1,000 คลิกถูกเพื่อจบคำสั่ง แล้วตรวจสอบโมเดลที่มุมมอง 3D อีกครั้ง เราจะเห็นว่าที่ดินได้กลายเป็น slope ตามค่า elevation ที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่ ผมปิดไฟล์ AutoCAD เพื่อให้เห็น Toposurface ชัดเจนยิ่งขึ้น กลับไปที่มุมมองไซต์ แล้วปิดไฟล์ CAD ที่ Import เข้ามาอีกหนึ่งครั้ง ที่ Panel ของโมเดลไซต์จะมีปุ่มเครื่องมือเล็กๆซ่อนอยู่ คลิกเพื่อเปิดเครื่องมือออกมา ที่ค่า Contour Line Display ในช่องของ At Interval Off คือการตั้งระยะของเส้น Contour Line ปรับให้เป็น 1,000 Apply เส้น Contour Line ที่ระยะ 1,000 จะปรากฏขึ้น ทดลองปรับให้เป็น 100 จะปรากฏเส้น Contour Line ทุกๆระยะ 100 มิลลิเมตร ที่แท็บเครื่องมือ Massing and Site ในเครื่องมือตัวสุดท้ายคือ Label Contour คลิก Label Contour ลากเส้นพาดผ่านแนว Contour Line จะปรากฏตัวเลขบอกระยะความสูงของเส้น Contour เราสามารถสร้างได้หลายแนว และตัวเลขกำกับเส้น Contour เหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงตามระดับของเส้น Contour ที่เราตั้งค่าไว้ ผมลองแก้ค่าระดับ Contour เป็น 200 500 และกลับมาที่ 100 อีกครั้ง และนี่ก็คือการสร้างโมเดล Toposurface และเส้น Contour Line